สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราอีกเช่นเคยใน อี พี ที่สี่นันนี้มา อ่าพูดคุยนะครับกับพี่ประยุทธ์นะใน อี พี ที่สี่กันกับบรรยากาศงานวันนี้นะครับ เมื่อคืน น้องแสดงโชว์ที่ สวนผึ้งใช่ไหมครับพี่ สวนผึ้ง
อืมเมื่อวาน
เมื่อวานเมื่อวานสวนผึ้ง
เมื่อวานน่าจะมีถ้าเกิดเป็นงานเนี่ยนะเพราะตอนเช้ามีกีฬาสี
ครับ
นะตอนเช้านี่น้องไปร้องของกีฬาสีของโรงเรียนที่น้องเรียนอยู่นะ
อ๋อ ฮะ อื
แล้วเห็นได้ข่าวว่าเห็นเห็นมีคลิปสั้นๆออกมาว่าช่วงบ่ายๆไม่รู้ไปร้องตรงไหนอีกที่หนึ่ง
ม อืมที่ที่กาญจนบุรีงานวันนี้วันที่ยี่สิบนี่นะ
อ่า อ่าใช่ใช่
อืม
งานนี้ไม่ไม่ไม่ใช่งานทุกงานเมื่อวานนี้สิ
อ๋อเมื่อวานอ๋อเมื่อวานวันที่สิบเก้า
เออ เออเมื่อวานเมื่อวานวันนี้วันวันนี้น้องว่าง
อ๋อสิบเก้าน้องไปร่วมกีฬาสี
ใช่ของโรงเรียนครับ
ของโรงเรียนเขาเมื่อวานนี้นะฮะ
นั่นแหละ
ขบวนพาเหรดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
แล้วก็ นั่นแหละแล้วขึ้นไปร้องบนเวทีร่วมกับนักร้องของโรงเรียนด้วย
อ๋อ อืม
แล้วก็เห็นบอกว่าบ่ายๆช่วงบ่ายอะมี ไปร้องที่ไหนนะสักที่อะบ่ายๆนะ
อ๋อเมื่อวานอันนี้คือบรรยากาศเมื่อวานแล้วก็
ใช่เมื่อวาน แล้วก็มาแล้วก็มาตอนสองทุ่มครึ่งก็ที่สวนผึ้ง
สวนผึ้ง
สวนผึ้งคนเยอะมากคนแน่นมากเพราะว่า
อื ม
เพราะว่าเป็นเอ่อเป็นดนตรีสดที่สอนสุพรรณโชว์เขาเล่น
ครับผม
ซึ่งโอ้โหสนุกมากที่นี่รู้สึกว่า
อืม
น้องจะร้องเพลงส้มตำไปครึ่งครก
<laughs> อ๋อเพลงส้มตำ
ซึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
ซึ่งยังไม่เคยร้องที่ไหนนะเพราะว่าในตอนพี่ประกวดหกสิบแปดสมัยก็ไม่มีเพลงส้มต
อื
ำมีเพิ่งมีเมื่อคืนนี้แหละก็ดูแล้วยังคือยังยังซ้อมเพลงนี้ยังไม่มาไม่เต็มที่
ม ครับก็ลองไปครึ่งหนึ่งก่อน
แต่ก็หวาน ใช่ยังยังซ้อมมายังซ้อมมาในเมโลดี้อะไรนี้มันยังมันยังไม่ร้อย
อื
นะมันยังไม่มันยังไม่ร้อยเพียงแต่ว่า
ม
เออแฟนๆอยากนะเพราะว่าแม่อยากฟังอะเอาสักหน่อย
อ๋อมีมีมี เอฟ ซี ขอมามีแม่แม่ เอฟซีขอมาอยากฟังเพลงส้มตำ
นะเพราะแม่ขอมาก็เลยเอาสักหน่อยก็ร้องก็ร้องร้องให้ครึ่งครบพอ เดี๋ยวนี้ก็สิทธิ์
ชิมไปก่อน
แต่ถ้าซ้อมมาดีๆโอ้โหน้องร้องเพราะอยู่แล้ว
<laughs> ครับ
เนื้อเสียงเพราะอยู่แล้วแต่ว่า แต่ว่า ในเรื่องเมโลดี้ต่างๆที่ยังยังยังไม่ร้อยเอางั้นดีกว่าว่ายังไม่ร้อย
โอ้เมื่อคืนนี่ได้ยินข่าวว่าน้องร้องเพลงใหม่ๆหลายเพลงเหมือนกันนะครับใช่ไหมฮะเป็นเพลงจังหวะโจ๊ะโจ๊ะเนี่ยดนตรีไวๆเนี่ยใช่ไหมครับ
ก็ ก็ไม่ใช่เพลงใหม่นะก็เพลงก็เพลงที่เคยร้องมาเวทีต่างๆนั่นแหละ แต่เมื่อคืนก็
อ๋อ
ดนตรีเขาเล่นมันโอ้โหโคตรมันเลยดนตรีเล่นมันมาก
เป็นดนตรีสดด้วยของสอนสุพรรณโชว์
ใช่แล้วโอ้โหเข้ากับน้องแล้วน้องก็โต้จังหวะสนุก
อื
สนุกแล้วก็ทำให้พ่อพ่อแม่หน้าเวทีเนี่ยโอ้โหเต้นกันน้ำหมากกระจาย
ม ครับ
<laughs>
อืม
โอ้โหสุดยอดประมาณนี้ก็
ครับก็เป็นบรรยากาศที่สนุกสนานเนาะเมื่อคืนนี้ก็พ่อแม่ชาวอำเภอสวนผึ้งนะอำเภอใกล้เคียงที่ไปร่วมงานก็
ใช่คนใช่คนเยอะ
เต็มอิ่มเลยนะครับอืม
ก็พอมางานสองนี่ งานสองเนี่ยน้องเสียงเขาเริ่มลา เพราะว่าตั้งแต่เช้าไง
อืม ครับ
ดูจาก แต่คือเอ่อความ ความแข็งแรงของเส้นเสียงก็ยังโอเคอยู่นะยังใช้ได้ยังยังยังนั่นอยู่แต่ว่าเราดูรู้ไงว่า ว่าเสียงล้าเสียงล้าลงไป
ครับ
เพราะว่ามันมันมันเยอะไงมันมันออกหลายเพลง
ครับเมื่อคืนในเวทีที่สองน้องขึ้นกี่กี่ทุ่มฮะ
สี่ทุ่มครึ่ง
สี่ทุ่มครึ่งโอ้ ตีรถจากอำเภอสวนผึ้งมาอำเภอปากท่อ
ใช่ก็ประมาณก็ประมาณ
อืม
สามสิบนาที
อ๋อไม่ไม่ไม่ไกลกันเท่าไหร่
ประมาณนี้ สามสิบสี่ยี่สิบแถวๆนี้แหละไม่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 ไกลมาก แล้วต่างจังหวัดนี่มัน
อืม
รถมันโล่งอยู่นะ
ครับ
ยังสามารถทำเวลาได้
อืม
เมื่อคืนเขาก็ เช็คชื่อพวกเอ่อ <laughs> ยูทูบเบอร์
อ่า
เอ๋ผมมาไหม
เออ
<laughs> แบงกะบี้โอ้เช็คเป็นรายคนเลย
เอออันนี้ช่องช่องประจำของเขาอยู่แล้วนะที่ไปถ่ายเนาะ
เออ เช็คชื่อไว้เช็คชื่อเดี๋ยวหมูบอกโอ้โหถ้าไม่ได้ไปนะถ้าไปไม่พลาดไม่ได้ไปในยู่เลย
อืม เออ อ่า
ก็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 ได้ไอ้ที่เห็นตุ๊กตาหมีเนี่ยความใหญ่น่าจะประมาณสามเท่าของของต้นข้าว
ก็มีเช็คชื่อ อ๋อ มี เอฟ ซี ให้ตุ๊กตาหมีด้วยที่ที่อำเภอปากท่อนี่นะ
ใช่เพราะ ใช่เพราะเพราะ
ตัวใหญ่ๆเลยใช่ไหม
เพราะแม่ให้ชุดแดงๆที่ยืนถ่ายรูป
อ๋อ
โอ้โหน่าจะ ถ้าเอามาวัดแล้วก็ต้นข้าวต้องสามคนน่ะถึงจะเท่ากับตุ๊กตา
โอ้ ขนาดนี้ได้ไหมนะขนาดนี้เลย
หูใหญ่มากใหญ่มากก็สองคนกับป้าแจงอุ้มไม่ไหวอ่ะ
ครับผมปาด แสดงว่ากระแสแฟนคลับ เอฟ ซี ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็รักน้อง เยอะเลยนะครับอืม
ใช่ แล้วก็คนที่ อายุน้อยลงมาก็เริ่มแหละไม่ใช่แบบหกสิบเจ็ดสิบ
ครับผมตอนนี้
เรื่องนี้ก็
กลุ่มวัยรุ่นก็เข้ามาฟังเพลงลูกทุ่งแล้ว
ใช่ก็มาปลุกได้
อืม
คือมันต้องค่อยเป็นค่อยไปอ่ะ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ในทุกแพลตฟอร์มเนี่ย ต้นข้าวสุปริยาครองทั้งหมด
อืม ในกระแสของลูกทุ่งในชั่วโมงนี้ก็ว่าได้นะ
ใช่ ว่าได้เลยปลุกกระแสลูกทุ่งที่เงียบมานาน
อื ม
ถ้าใครเข้าไปดูในรายการของบอยซังชวนยิ้มเนี่ย
ครับ อืม
ไม่รู้เข้าไปดูบ้างยัง
เอ่อไปแล้วครับที่ไปสัมภาษณ์คุณอาสมศักดิ์นะ
สัมภาษณ์ เอ่อธีรศักดิ์
ธีรศักดิ์ใช่ไหมฮะ
ธีรศักดิ์น้ำเพชร
ครับที่เคยเป็นพิธีกรในวงของอ่าคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
พุ่มพวง
นะครับ
คือคือธีรศักดิ์น้ำเพชรเนี่ยเป็นพิธีกรมาเนอะ หลายวงดนตรีทั้งยอดรักทั้งในนะแต่ว่ามาอยู่กับพุ่มพวงได้ประมาณยี่สิบกว่าปี
อื
จนรู้ใจกันหมด
ม ครับ
จนรู้ใจแล้วก็รู้กิริยารู้ ว่า เอ่อพุ่มพวงจะชอบอะไร
อื
ทำแบบไหนอะไรรู้มันแล้วก็เขาไปยืนอยู่ข้างหลังเวลาที่ต้นข้าวร้องนะ
ม ครับ
เขาก็จะดูสังเกตกิริยาไง
อื
แล้วบอกว่ามีละไม้คล้ายกับ
ม
แม่พุ่มมา
ใช่เห็นเขาทักหลายรอบเลย
ละไม้ละไม้คล้าย
โหช่องนี้ไวมากเลยนะไปสัมภาษณ์ปึ๊บปั๊บเลยเออแสดงว่าเขา เอ่อมีเบอร์โทรมีอะไรติดต่อคุณอาธีรศักดิ์ได้
ช่องช่องโอ้ไม่ไม่ไม่เขาสนิทกัน
อ๋อเหรอ
เขามาหลายรอบแล้ว
อืม
เขามาช่องช่องมันสัมภาษณ์ช่องบอยสังเนี่ยหลายรอบมาก
อืม
เขาเขาสนิทกันเขาเป็นเป็นเพราะบอยสังก็เป็นตลกอะ
อ๋อเป็นตลกเป็นเป็นตลกอาชีพเนาะ
เป็นตลกอาชีพ ใช่เป็นตลกอาชีพ
ครับ
เนี่ย
ก็ เออตั้งใจอยู่ว่าเอออยากมีโอกาสจะไปสัมภาษณ์อยู่เพราะว่านั้นผมก็ผมก็ทำคลิปนะ อดีตโฆษกวงดนตรีดังชื่อคลิปผมอ่ะอู
โอ้น่าจะไป
ถึงกับตะลึงนะฮะเมื่อเจอน้องต้นข้าวเออ แต่ว่าอย่างว่าแหละเราไปจับเอาช็อตที่ว่าเขาชมเขาพูดถึง อ่าน้องต้นข้าวกับคุณแม่พุ่มพวงอะไรเงี้ยนะ
อืม
เออ อุปนิสัยการร้องเพลงอะไรเงี้ยลักษณะการร้องเพลงเป็นยังไงอะไรประมาณแต่ว่าเราไม่ได้สัมภาษณ์ตรงๆนะก็เลยทำให้เอออันนี้นิดนึง
คือกิริยาท่าทางเขาบอกว่ากิริยาท่าทาง
อืม
ของของต้นข้าวเนี่ย
ครับ
มันเป็นละไม้คล้ายคลึงกับพุ่มพวง
อืม
กิริยาท่าทาง เนี่ยมันก็เลยดูอะไรมันก็ดูเหมือนคล้องจองกันไปหมด
ครับ
มันดูลงตัวมันดูลงตัว
ลงตัวเลยนะฮะ
นี่คือเส้นชีวิตนี่เป็นเส้นชีวิตที่ พระเจ้าสร้างมา
อืม
มี ก็ถึงผมถึงไม่พูดเมื่อ อี พี ที่แล้วนะว่ามันแข่งเรือแข่งแพมันแข่งกันได้
ครับ
เนี่ยได้แข่งบุญแข่งวาสนาเนี่ยมันแข่งกันไม่ได้ถึงน้องจะมาจากศูนย์มาจากโคลนตม
อืม อืม
แต่น้องก็เจริญเติบโตมาด้วยฝีไม้ลายมือ
ครับ
นิสัยใจคอ จิตใจที่มีดีงาม และพรสวรรค์ที่พระเจ้าให้มาคือน้ำเสียงที่ โอ้โหหาไม่ได้ แล้วฟังนักร้องมาก็เยอะนะ
ครับ
เยอะนะผมฟังเพราะผมเป็นคนชอบลูกทุ่ง
ครับ
ฟังว่าจะเป็นนักร้องต่างๆก็ เขาร้องดีหมดแหละอย่าง ฝนธนสุนทรนี่เขาก็ร้องหูดีมากเขาก็ดีนะเขาเขาก็ดี
ครับ
แต่ว่า แต่ว่าของต้นข้าวเนี่ยมัน มันเป็นเป็นเสียงที่แปลกอ่ะ เป็นเสียงสวรรค์ที่มัน ในวอลลุ่มที่แปลกอ่ะเสียงอ่ะคนไปฟังผมหลงอ่ะ
อืม เอ่อพี่ประยุทธ์เคยไปชมรายการไมค์ทองคำเด็กไหมเมื่อเจ็ดแปดปีที่แล้วที่เขาเคยเข้าไปประกวดกับคุณย่าเขาเมื่อไม่เจ็ดปีที่แล้ว
อ่าดูใน YouTube อยู่
ตอนนั้นเขาจะร้องเพลงอะไรนะให้ให้กับพ่อตอนนั้นรู้สึกว่าเสียงตอนนั้นยังไม่มานะ
เป็นเสียงเด็กเล็กๆเลย
เป็นยังเป็นเสียงเด็ก
เสียงเด็ก
อืม
ฟันล้อหลออยู่
<chuckles>
เนี่ยก็พอฟันหล่อพอฟันหล่อปุ๊บเนี่ยมันทำให้เสียงไม่ได้นะ
เออ ครับ
ฟันหล่อ
ยังเป็นเสียงเด็กเสียงที่เออแบบไม่ไม่ไม่ได้ออกเต็มที่เท่าที่ควร
ห้าหกขวบมั้งตอนนั้นใช่ไหมห้าหกขวบ
ใช่ ครับอายุ
เห็นเห็นดูดูใน YouTube อยู่นะ
ครับ
ที่เขาเข้าไปเยี่ยมพ่อเขาเข้าไปเยี่ยมพ่อที่เรือนจำ
ใช่ใช่ตอนนี้ก็เขาก็ประมาณว่าคิดถึงพ่อ อยากกอดพ่ออีกครั้งหนึ่ง เขาร้องเพลงอยากหลับตาในอ้อมกอดเธอใช่ไหมถ้าจะผมจำไม่ผิดเออเออก็ร้องได้กินใจมากแต่ว่าก็แต่ว่าน้ำเสียงยังไม่มาเนาะ
แต่ยังเด็กอยู่อะ
แต่ว่าช่วงที่เสียงมาน่าจะเป็นช่วงที่ไปประกวดรายการดวลเพลงชิงทุน
ใช่
ช่วงนี้เนี่ยนี่เสียงก็จะเริ่มมาแล้วเสียงมาเต็มแล้ว
เล่นแล้วตอนที่เส้นเสียงแข็งแรงขึ้นก็ตอนที่เขาเต็มอายุสิบสาม
อืม
หลังจากการที่ป่วยป่วยจนเสียงหาย
ครับ
ป่วยจนเสียงหายแล้วกลับมาเนี่ย
อ๋อช่วงที่เขาเอ่อ
ที่เขาป่วยจนไม่สบายแล้วก็ไปร้องที่สองที่ในวันนั้นแล้วปรากฏว่าร้องไม่ได้
ไม่สบาย อืม อ๋อ ครับก็ที่แรกก็รู้สึกว่าจะเป็นโรงเรียนเทพศิรินทร์
นั่นนั่น
แล้วก็โลตัสสุขาภิบาลสามวันก็แอดก็ไปอยู่นะฮะ
นั่นแหละแล้วลอง
คือวันนั้นน้อง น้องแบบเจ็บคอมากแต่พยายามนะพยายามที่จะร้องให้ได้เยอะ
เห็นเห็นเล่าบนเวทีว่าตื่นขึ้นมาเสียงหายไปเลยเสียงไม่มีเลย
ๆอืม
แล้วก็ค่อยๆกินน้ำไม่ค่อยอะไรก็ค่อยๆค่อยๆมาค่อยๆมา
ครับ
นั่นนั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่ ถ้าเถ้าจะดูจากประสบการณ์นั่นคือการเปลี่ยนแปลงของเส้นเสียงแล้ว
ครับ
ตอนนั้นน่ะแล้ว พออายุสิบสามเนี่ยคือจะจะเนี่ยก็ค่อยๆปรับไปทุกปีอ่ะ พอหลังจากพอหายแล้วเห็นไหมพอหายมาแล้วเนี่ย พอหายมาแล้วมามีงานวันเกิดใช่ไหมทำงานวันเกิด
ครับ
แล้วก็
ก็พักไปวันหนึ่งแล้วก็
เราจะเห็นว่าถ้าเราย้อนไปอ่ะถ้าเราย้อนไปดูเพลงก่อนที่ก่อนที่จะถึงอายุสิบสาม นะ
อืม
เราจะเราจะสังเกตว่าเส้นเสียงน้องแข็งแรงขึ้น
แข็งแรงขึ้น
เสียงโหนเสียงได้ เต็มเสียง
พลังเสียงกลับกลับมามีพลัง
ใช่แล้วถ้าถ้าเราเอามาแบบเทียบตอนที่ก่อนจะสิบสาม
ครับ
นะเราจะเห็นได้ว่าเสียงเส้นเสียงน้อง แข็งแรงโหนเสียงแล้วก็
อืม
เพลงเนี้ยเพลงกล่อมโลกที่ร้องในที่ร้องในแนวงานวันเกิด
ครับ
คำว่าเวิงวางเนี่ย ผมเคยเม้นมาบอกไปว่าว่าเวิงวางยังทำไม่ดีคือยังยังเสียงยังยังไม่ถึงโหนไม่ถึงไง
ครับ
แต่พอมางานวันเกิดเนี่ยโหน้องทำได้ดีพอเวิงวางมันเหมือนมันเวิงวางจริงๆมันได้อารมณ์เลยนะ
อืม ครับ
ทำไมตอนที่คำว่าเวิงวางเนี่ยมันเหมือนกับเราเวิงวางจริงๆอ่ะมันได้อารมณ์ตรงนั้นเลยคืออารมณ์ถึงอารมณ์เพลงได้เลย
อืม อืม
แล้วก็ในท่อนอื่นๆก็โอ้โหเสียงมาเส้นเสียงมาเต็มแล้วมันนั่งดูแบบโอ้โหเด็กคนนี้ มาแล้วล่ะเส้นเสียงเริ่มมาแล้ว
ครับ
เหมือนกับที่ โน้ตอุดมบอกอ่ะโอ้โหแล้วถ้าอายุยี่สิบ จะเจิดจรัสขนาดไหน
อื
นั่นแหละ
ม
มันเป็น step ของอายุ สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก มันจะเส้นเสียงมันจะเต็มไปเรื่อยๆก็เอาเอาเอาเส้นเอาเสียงเอาเส้นเสียงมาอย่างเป็นผู้ใหญ่แล้วอย่างฝนทัศนเนี่ยเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ครับ ครับ
กับเสียงต้นข้าว เป็นเขาก็เพราะ แต่ความที่เป็นเสียงของผู้ใหญ่มันก็จะไม่เหมือนกับฝนเพราะฝนเขาเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวถูกไหม
ครับ
นั่นแหละเปรียบเทียบให้ฟังว่านี่นี่คือลักษณะของเส้นเสียงที่มัน
อืม
ที่มันต่างกันด้วยอายุ
อืม ครับ แล้วเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้ภาพรวมในฐานะของเราที่เป็น เอฟ ซี ที่ติดตามในกระแสสังคมโซเชียลตอนนี้เขา อ่า เป็นยังไงบ้างครับที่เขาพูดกันตอนนี้
โอ้โหมีแต่คน คอมเมนต์มาส่วนใหญ่เลยนะประมาณพูดง่ายๆว่า เก้าสิบ เก้าสิบห้า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ มีแต่ชื่นชมมีแต่
อื ม
มีแต่เอ่อคอมเมนต์ดีๆมาให้แต่ก็มีอย่างที่บอกอะมันก็มีคนที่ไม่ชอบ แล้วก็บางคนไม่เห็นมีอยู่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  อยู่เพจนึงอะใน เฟซบุ๊ก นะ
อืม
ก็รู้สึกจะพูดบอกว่าไอ้เมื่อก่อนเนี้ยเคยเคยว่าน้องไว้ เขาเขียนเขาเขียนเป็นคำพูดสีแดงตัวใหญ่ๆเลยนะ
ครับ
เมื่อก่อนเคยแซะน้องเคยว่าน้อง เอ่อมาตอนหลังๆมาพูดว่าเอ่อชั่วโมงนี้ก็เป็นปีของเขา
ชั่วโมงนี้เป็นปีของเขา
เออไอ้เขายังแซวเลยว่าอ๋อไอ้เออบอกเออ มึงเปลี่ยนสีง่ายนะ <laughs> เออเปลี่ยนสีง่ายเปลี่ยนสีเร็ว <laughs> ปรับสีเป็นอะไรเหมือนจิ้งจกอ่ะ
อ่ะ อืม พี่รู้ไหม อี พี ที่แล้วมีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาเกือบ เกือบสองร้อยข้อคอมเมนต์เลยนะ แต่ในคอมคอมเมนต์นี้เขาบอกว่าเด็กอัศจรรย์อายุ สิบสาม ปีเราเห็นเขาวิ่งเล่นหรือไปสนุกสนาน ผมก็ว่าเป็น อ่า เรื่องที่เด็กทุกคนเขาก็เป็นแบบนี้แหละครับ แต่ที่แปลกคือจับไมค์ขึ้นเวทีเมื่อไหร่ สงสัยแม่ผึ้งลงมา เขาสามารถ entertain อ่า ดูผู้ชม อ่า entertain ดู ดูผู้ชมได้จนจบ เป็นเวลาเกือบ อ่า สองชั่วโมงเพียงคนเดียว ผู้ใหญ่บางคนยังทำไม่ได้เลยครับ เรื่องเสียงร้อง หกสิบแปด สมัย อ่า การันตีว่าเขามีดีแน่ แต่บนเวทีนี่แหละครับที่ทำให้พ่อพ่อแม่แม่เขาหลงรักและเอ็นดู น้องต้นข้าวกับกริยาวาจาการสื่อสารการแสดงออกไหวพริบปฏิญาณแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างชาญฉลาดเขามีเสน่ห์ตรงนี้แหละ มีเสน่ห์มากจริงๆครับนะอันนี้คือเขาชื่นชมว่าเป็นเด็กอัศจรรย์เวลาขึ้นเวทีก็เป็นศิลปินนะฮะ มืออาชีพ
มืออาชีพใช่
ส่วนลงเวทีปุ๊บก็เป็นเด็กน้อยของคุณย่า <laughs> วิ่งเล่นตามภาษาอ่า
ใช่
ใน อี พี ที่แล้วเราคุยก็มีคนแสดงความคิดเห็นมานะฮะ
แต่ก็แต่บางคนก็ก็ มา มาติตรงที่ว่าอะไรทำไมถึง ทำไมถึงไม่ไม่รักษาลูกตัวเองทำไมต้องเต้นแบบเต้นแบบไม่ไม่รักษาลูกตัวเองอย่างเงี้ยนะแล้วก็ออกไปวิ่งวิ่งเล่นเหมือนเด็กทั้งน้อยยังเด็กอายุสิบสามแล้วก็ตั้งแต่เล็กมาเนี่ยไม่เคยมีของเล่น
ครับ อืม
ไม่เคยมีของเล่นอย่างเด็กคนอื่นๆเขา
ครับ
ถ้าอยู่กับย่าก็ต้องมัธยัสถ์ค่าใช้จ่ายเพราะรายได้มันก็ไม่ใช่ว่ามากมายนะแล้วก็ก็ต้องเปิดเปิดหมวกร้องเพลงก็ยังไม่มีของเล่นแบบเด็กทั่วๆไปแต่เมื่อคืนกิริยาน้องตอนที่เห็นเขาอุ้มคือพ่อแม่เขาสองคนเขาอุ้มมาระหว่างมาตรงนี้โอ้โหดูท่าทางดูดีดีใจอ่ะดูแบบนั่นเลยอ่ะแล้วเขาเขาเขาแกล้งแซวผมไม่ได้ให้โอ้ทำได้แบบเสียใจ <laughs> ดูรู้ว่าว่าว่า
ครับ อืม <laughs> อืม
ชอบชอบตุ๊กตาตัวนี้มาก
ครับผม มีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะในฐานะที่เรา
ก็เดี๋ยวเราก็คุยกันเรื่อยๆเพราะว่ายังไงเราก็ตามอยู่แล้วรู้สึกว่าจะพักสองวันนะ
สองสามวันมา อืม อืม
มีวันนี้กับพรุ่งนี้แล้วเห็นว่าวัน
อ๋อพรุ่งนี้ก็พัก
อ่าวันที่ยี่สิบสองถึงจะมีงานอีกทีหนึ่งเท่าที่ทราบมานะ
อืม อ๋อ ครับ ตอนนี้มีคนชอบรายการของเรามากเลยนะพี่ประยุทธ์ชอบที่พี่ประยุทธ์วิเคราะห์เรื่องราวต่างๆของน้องต้นข้าวตั้งแต่ต้นเนาะจนถึงปัจจุบันหลายคนก็ชอบให้พี่ประยุทธ์มานั่งวิเคราะห์นั่งเล่าในกระแสอ่าข่าวของน้องต้นกระแสข่าวของน้องต้นข้าวเนี่ยนะเออยังไงอยากอยากจะฟังการวิเคราะห์การพูดคุยนะครับ แต่ทิศทางตอนนี้ก็ถือว่าถ้าถ้าถ้าเราที่ดูมาเนี่ยคือทุกคนนะคือกระแสเพลงลูกทุ่งตอนเนี้ยนะตอนเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่แล้วก็
ใช่กลับมาแล้วครับกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
สว ตอนนี้เริ่มกลับมาฟังเพลงลูกทุ่งกันแล้วนะ
กลับมาแล้ว
ผ่านกระแสของน้องต้นข้าวนะถือว่าปฏิวัติในวงการลูกทุ่งเลย
มันมีอีกอย่างหนึ่งนะที่น่าชื่นชมคือใครจะพูดไม่ดีใครจะเม้นอะไรมาที่ไม่ดีเนี่ยน้องต้นข้าวจะไม่เขียนโต้ตอบ
อืม
จะไม่โต้ตอบคือเขาจะผ่านไปเลย
ครับ
ไอ้ที่คนที่คิดลบหรือว่ามาไม่ไม่ดีอ่ะเขาจะผ่านเหมือนกับมันมีอยู่งานหนึ่งที่คนเมาลุงคนเมาที่วันนั้นที่บอก
อืม
เข้ามาจับแขนน้อง
ครับ
ก็ก็มันน้องก็ไม่ได้ว่าอะไรดูดูตะลึงอ่ะแล้วทำหน้าเดือดเดือดด่าแล้วก็ไปยืนอยู่ข้างๆเออรู้สึกจะเป็นแม่คนหนึ่งมั้งยืนอยู่ขวางอยู่เนี่ย
ฮะ
แล้วน้องก็มองตะลึงมองเหมือนเอาเลยมองแล้วตาเอาเรื่อง
<laughs>
ต้นข้าวหน้าตาเรื่อง
อ่ะโอเคครับ ก็ อี พี นี้ก็มาอัปเดตบรรยากาศงานเมื่อคืนที่สวนผึ้งเนาะแล้วก็วันนี้น้องน่าจะหยุดพักแล้วก็หยุดพักสองวัน
ใช่ พักก็คงเห็นบอกว่าวันนี้ก็กีฬาสีคงจะไม่ได้
อืม อ๋อกีฬาสีที่โรงเรียนก็คงไปร่วมงาน
เพราะว่าโรงเรียน ต้องเรียนต้องเป็นกีฬาสีน่าจะมีประมาณสามสี่วันประมาณ
ครับ
คงจะเล่นกีฬาสีไป
ก็เล่นกีฬาสีไปอ่ะให้เวลากับโรงเรียนยังไงพ่อพ่อแม่ก็ ดูคลิปรอไปก่อน
ดูคลิปย้อนหลัง
<laughs> ให้หายคิดถึงเออ
แล้วมันมีมีอย่างหนึ่งนะถ้า
นะ
เอ่อ เอฟ ซี ของ มานาสตอรี่นะครับอยากจะเวลา เวลามานาสตอรี่ไปไปไลฟ์น้องต้นข้าวเนี่ยอยากจะให้ช่วย support เรื่อง เรื่อง ค่าเดินทาง นะครับ
อืม
อันนี้ฝาก
อ๋ออันนี้ก็อันนี้จริงครับพี่เพราะว่าการเดินทางบางทีเราก็ ไม่สะดวกนะครับเนาะเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆอ่ะตอนนี้ก็ขอขอบคุณพี่วิทย์บ้างที่เป็นหลักเป็นเสียงให้นะจริงก็จำกัดอยู่
อืม เออเข้าใจเข้าใจอันนี้เข้าใจนะ
นะจำกัดอยู่
เข้าใจก็ก็คนละเล็กละน้อยนะครับมันเป็นสินน้ำใจเป็นกำลังใจให้กันจะมี
อืม ฮะ
คนทำ YouTube จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆทำสาระดีๆมาให้ทาง เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ได้ ได้ดูกันนะครับผมว่าน่าจะเป็นช่องที่ดีช่องหนึ่งที่มีคุณภาพ
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็ขอฝากตรงนี้ไว้ด้วยว่า ควรจะสนับสนุนนะครับเพราะว่ามันมีค่าเดินทางจริงๆ
อืม
โอ้โหค่าน้ำมันค่าอะไรพวกนี้มันมีบางบางบางที่ก็มี ค่าที่พักบางทีกลับไม่ได้ไกลต้องต้องพักอย่างเงี้ยครับ
ครับ ทุกวันนี้ก็ใช้มันแบบที่เอาว่าประเมินว่าไปกลับได้ไหมเพราะว่าบางทีเราจนว่ามันไปร้อยห้าสิบบาทบางทีเออโอเคระยะ
อืม
อ่าไปกาญจนบุรีคอนเสิร์ตเสร็จตีกลับมาอะไรประมาณนี้ เอานั่นแหละแต่ถ้าอยากให้ออกภาคสนามก็ฝากสนับสนุน <laughs> อันนี้เรื่องจริงอ่ะเออเรื่องจริงเพราะว่าเนาะ อย่างเมื่อวานเนี่ยก็ถ้าไปถ้าไป อ่าสวนผึ้งเนี่ยแน่นอนต้องหาที่พักเพราะว่าสองร้อยกว่าโลต้องหาที่พัก
ใช่กลับไม่ไหวแล้วต้องหาที่พัก
ต้องหาที่พักเดินทางกลับไม่ไหวเพราะว่าถ้ากลับมาก็
ต้องหาที่พัก
น่าจะตีสองตีสามนั่นแหละนะครับ
กลับไม่ไหวอันตรายยิ่งง่วงเงียด้วยเดี๋ยวจะมีอุบัติเหตุไม่ได้
อืม อืม ครับก็เลยอ่ะระหว่างนี้ก็เอาเท่าที่ได้นะครับแล้วก็ว่างๆก็มานั่งคุยกัน นะครับกับข่าวสารนะกับอ่า
ดีครับ
การแสดงโชว์ต่างๆของน้องเนาะเพราะว่าเท่าเท่าที่ผมอ่ามาออกคลิปกับพี่ประยุทธ์เนี่ยเพราะว่าหนึ่งเป็น เอฟ ซี รุ่นใหญ่แล้วก็เป็น เอฟ ซี ที่รักน้องจริงๆแล้วก็จะเห็นภาพรวมเพราะว่าพี่เขาจะดูหลายช่องนะครับแล้วก็
ดูหลายช่องครับดูหลายช่องดูคุณภาพช่องต่างๆนะตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่าต้องยกให้เฮียหมูเขาเบอร์หนึ่ง
ครับ
นะครับช่องอื่นๆเขาก็ไล่ๆกันมานั่นแหละ ทุกคนก็ทำ
อืม
ถ้าเราถ้าเราไม่มีช่อง YouTube ดูเนี่ยเราเราจะไม่มีโอกาสได้ดู ได้เห็นน้องต้นข้าวเลยนะครับ
อืม
เพราะมันไม่มีทีวีช่องไหนที่จะไปถ่าย
ครับ
ไปหาดูที่ไหนไม่ได้ก็ต้อง ต้องดูกับ ยูทูบเบอร์นะฮะต่างๆที่ช่องต่างๆเนี่ยมันก็จะมีคุณภาพเอ่อต่างกันนะครับมันก็มีดีบ้างไม่ดีบ้าง
ครับ
ตามสภาพปัจจัยสภาพทรัพย์เครื่องมือในการถ่ายทำนะครับไอ้ตรงนี้ก็ว่ากันไปเนี่ย
ครับผมเพราะเราก็ใช้ของผมจะใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวนะอัตภาพแต่ว่าก็โอเคอยู่นะ
ก็โอเคอยู่ก็
เออ โอเคอยู่
ภาพอะไรก็โอเคอยู่
ครับผม
ภาพเสียงอะไรก็ดีอยู่
อ่าก็ที่มาที่บอกนะที่มาออกเนี่ยเพราะว่าหนึ่งพี่พี่เขาจะดูภาพรวมนะครับอ่าอ่าจุดดีจุดด้อยนะครับอันไหนควรปรับปรุงอันไหนควรอ่า แก้ไขนะครับเราก็บอกมาบอกกล่าวเล่าให้กันฟังแล้วก็อันไหนที่ดีเราก็ทำดียิ่งขึ้นนะครับ เอาโอเคครับก็ขอลงคลิปก่อนเอาไว้เจอกันใน อี พี ต่อไปถ้าใครนะครับมี ความคิดเห็นประการใดก็สามารถ พิมพ์มาได้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับใต้คลิปได้นะครับเราก็
อยากจะให้คุยเรื่องไหนก็นะครับก็ก็ก็คอมเมนต์กันมา
อยากจะให้ไหน นะ นะเอางั้นก็ขอลงคลิปก่อนครับสำหรับ อี พี ที่สี่เนาะ
ครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ